เสียงเคาะประตูตอนตีสามคุณจะเปิดไหม ผมย้ายมาอยู่ห้องเช่าเป็นห้องแถวแคบๆที่มีบ้านติดกัน เจ้าของห้องบอกว่าไม่ต้องสนใจเสียงบ้านข้างๆ ฟังดูแปลกแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร คืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองเริ่มได้ยินเสียงเคาะเบาๆ เหมือนมีคนเคาะผนังจากอีกฝั่ง ผมเดินไปแนบหูฟัง กึก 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 เหมือนคนเคาะตามจังหวะ ผมเคาะกลับไปหนึ่งที มีคนเคาะตอบกลับมาอีกหนึ่งที นี่มันชัดเลย มีคนอยู่ข้างบ้าน แต่ปัญหาก็คือผนังห้องผมติดอยู่กับตรอกแคบๆ ไม่มีบ้านหลังไหนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมเริ่มถามกับเจ้าของบ้าน เขานิ่งไปนาน แล้วก็บอกเบาๆ ผนังห้องคุณติดกับบ้านที่ปิดไปแล้ว หลังจากที่มีคนหายตัวไปสามคน ห้ามทุบ ห้ามเคาะ ห้ามตอบสนอง อะไรจากฝั่งนั้นเด็ดขาด ผมกลับมาที่ห้อง พยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่คืนนี้ มันไม่เคาะ มันพูด เสียงแหบต่ำจากผนังดังขึ้นว่า เปิดให้หน่อย หนาว ผมวิ่งออกจากห้องทันที กลับไปเอาของในเช้าของอีกวัน และสาบานได้เลยว่าไม่ได้หันไปมองผนังนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือ ผมอยู่ชั้นสอง ตรอกข้างบ้านไม่มีทางมีใครเดินได้เลย แล้วเมื่อคืนเสียงจากผนังมันขึ้นมาได้ยังไง?